วิธีเปลี่ยนแป้นจานจักรโพ้งเพื่อกำหนดลิ้นความกว้างแคบของตะเข็บ โดยแป้นจานของจักรโพ้งจะมีลิ้นซึ่งจะช่วยให้สามารถปรับความกว้างแคบของตะเข็บได้ตามความต้องการ โดยปกติแป้นจานที่ติดมากับตัวเครื่อง จะมีค่าความกว้างมาตรฐานอยู่แล้ว หากต้องการจะเปลี่ยน ขั้นตอนแรก เอาตีนผีออกมา และเปิดฝาข้างออก ไขน็อตทั้งสองตัวนี้ เพื่อเอาแป้นจานออกมาได้เลยค่ะ นำแป้นจานที่มีขนาดลิ้นที่เราต้องการ มาใส่กลับเข้าที่เดิมค่ะ โดยนำหางด้าย คล้องเข้ากับตัวแป้นในลักษณะนี้นะคะ ขันน็อตทั้งสองตัวให้เหมือนเดิม คลายน็อตตัวนี้ออกให้หลวม กดปุ่มใบมีดทางด้านขวาให้สุด และขันน็อตตัวเดิมทางด้านซ้ายกลับให้แน่น คลายน็อตตัวนี้ออกให้หลวม เลื่อนใบมีดไปทางซ้าย ให้พอดีกับขอบลิ้นเท่านั้นนะคะ ขันน็อตตัวเดิมให้แน่นค่ะ คลายน็อตตัวนี้ ใบมีดจะเด้งออกไปทางขวาค่ะ เสร็จแล้วขันน็อตให้แน่น เป็นอันเรียบร้อยค่ะ ความแตกต่างระหว่างแป้นจานที่มีขนาดลิ้นใหญ่กว่าหรือเล็กกว่านะคะ